ครับสำหรับเคสนี้นะครับหมอทำ upper lip lift เป็นลักษณะ lateral lift นะครับคนไข้ใบหน้าสวยมากนะครับ แล้วก็ใบหน้ามีความยาวในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ ระยะระหว่างจมูกกับปากบนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ยาวมาเล็กน้อยนะครับ น้อยมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยปัญหาหลักที่คนไข้กังวลวันนี้ก็คือคนไข้เคยไปตัดปีกจมูกแล้วมีแผลเป็นเส้นเยอะนะครับ แล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันนะครับ ด้านนี้จะใหญ่กว่า นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือคนไข้เวลายิ้มจะเห็นฟันล่างเยอะ แล้วก็เห็นฟันบนน้อยนะครับ ดังนั้นเคสนี้หมอจึงเลือกนะครับเทคนิคเป็น lateral lift ก็คือหนึ่งทำบริเวณนี้จะได้แก้เรื่องแผลเป็นปีกให้คนไข้นะครับ แล้วก็จะได้ปรับขนาดรูจมูกให้ใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็จะได้ยกปากบนคนไข้ให้เผยอขึ้นนะครับเวลาเรายกขึ้นเนี่ยก็จะเผยอขึ้นประมาณนี้นะครับ นะฮะ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดแผลเป็นบริเวณตรงกลางนะครับ เทคนิคแบบนี้นะครับ เพราะว่าหมอเห็นว่าคนไข้มีแผลเป็นเก่าเนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็